เองเด้อ หลวงตามาที่นี่มีความประสงค์ มาบอกบุญญาติโยมเป็นสะพานบุญให้ญาติโยม คือทาง โรงเรียนของเราให้มีความประสงค์นั้นอยากได้อาคาร อาคารเรียนให้เด็กพิการเนาะเด็กพิการอืม ก็เลยว่ามาอาศัยบารมีของหลวงตาแต่หลวงตาไม่เงินให้ก็เลยถือโอกาสมาบอกพี่บอกน้อง ญาติโยมอยู่ในละแวกหมู่บ้านใกล้เคียงนี่แหละ ถ้าคนไหนมีศรัทธาอยากร่วมทำบุญ สร้างอาคารหรือซ่อมแซมบูรณะอาคารโรงเรียน บ้านโคกใหญ่เนาะ ก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อคนละบาทสองบาทก็แล้วแต่บาทสองร้อยพันหมื่นแสนล้านก็แล้วแต่กำลังของท่านหลวงตาไม่ได้บังคับถ้าคนไหนมีความเห็นชอบด้วยมีความเห็นร่วมด้วยก็เรียนเชิญเจริญพรเอาลงไปในตู้นั่นแหละเด้อ มาอาศัยบารมีของหลวงตาแต่หลวงตาไม่มีเงินให้ก็ถือโอกาสบอกบุญ ญาติโยมทุกท่านทุกคนนี่แหละถ้าทุกคนมีความเห็นร่วมด้วยก็เรียนเชิญเจริญพร เงินทุกบาททุกสตางค์หลวงตาจะไม่เอาเอาให้ทางโรงเรียนของเรานี่แหละให้ท่านบูรณะอันนี้ให้มันเกิดขึ้น
สาธุ สาธุเอาพร้อม
แก่สังคมมันจะเป็นประโยชน์มากที่สุดถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเด็ก คนพิการที่ได้มาอาศัยก็จะได้อยู่ดี สบาย ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว แต่ใช้งบประมาณมากไหมท่านนายอำเภอคิดว่าประมาณสักสามแสนแต่เราตามไม่มีเงินให้วันที่ยี่สิบเอ็ดให้วันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามเนาะถ้าจะจัดงานผ้าป่าอันนี้ก็ทุกคนให้ความร่วมมืองานผ้าป่าทางอำเภอเนาะรัฐจัดวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสามแต่รถตามไม่มีเวลามา ท่านก็อยากจะให้รถตามมาแต่รถตามไม่มีเวลาเพราะว่าติดแก ว่าไป บอกบุญญาติโยมไว้ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วก็เลยมามาไม่ได้ อาจจะวันอาจจะเป็นวันถัดต่อไปอาจารย์หลวงตามาก็คิดว่าจะมาซ้ำซากอีกหลวงตาก็เลยไม่มา เออ เอาหลวงตาเลยที่โอกาสมาบอกบุญในวันนี้เลยว่า